ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเมอร์นะครับจะมา cast เกมเหมือนเดิมนะครับ เกมเดิมครับผมคือSerious Sam 3 นะครับกับผมใครไม่รู้นะครับ แล้วแต่มึงจะคิดเอา โอ้ย อ๋อ ต่อโอเคมาต่อที่เราเฟซไว้นะครับ อ๋อผมเล่นเกินมาหน่อยหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับถ้าเกิดคุณท่านหรือที่อะไรที่ดูอยู่นะครับ ก็ ไม่รู้ก็ขออภัยด้วยนะครับ มา เล่นกันนะครับ คอมอื่นนิดนึงนะ โอ้เย่ก็จะไป รีวิวเอานี้กับพี่เอ้ยหรือกับที่อะไรวะจะไปเฮ้ยเสียงเริ่มเลยนะครับขออนุญาตนะครับจะไปรีวิว มีอย่างนั้นจะไปรีวิวกับพี่พี่ออยนะครับแต่ว่าเราไม่กล้าเล่นนะครับแล้วก็กลัวผีอาเบะเหมือนกันนะครับอันนี้เรามาอยู่ในถ้ำที่อะไรสักอย่างนะครับโอ้โหเสียงน่ากลัวมากไอ้จัด วิ่งต้องไปต่อเราไม่ต้องกลัวนะครับวิ่งไปเลยครับผมใจดีเพื่อเสือนะครับ เอ้ยเสียงเฮียอะไรวะ ตัวเฮียเนี่ย ว้าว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  ว้ามามึงมา นี่เนี่ย ครับไปครับกูเทพแล้วนะครับลืมบอกครับเราเกมนี้มีมุมมอง FPS นะครับหรือบุคคลที่3นะฮะเราสามารถปรับได้นะครับมาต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 า ลูกตาใครอีสัตว์ ลูกตาหายไปแล้วนะครับศพหายหรือเปล่าไม่หาย โอ้ยเชี่ยกูลืมชิบหายอย่าทำเสียงดังครับไม่งั้นแม่งตื่นแม่งหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยแม่งเฮ้ยแม่งเฮ้ย นี่กระทืบโอ้ยเหี้ยไปปลุกไอ้สัสโอ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้าเอ้าเอ้า ชิบหายครับไอ้สัส โอ้โห นี่แหละ <laughs> ยิงกับพ่อเลยไอ้สัสไปแล้วโอ้โห ตายตายตาย ตายตายล็อกกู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 ยังไม่ตายทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง กูล็อกครับ กูยังไม่ตายฮ่าฮ่า นี่แหละ อึ้งอยู่หรออยู่หรอทำไรครับ นี่แน่ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง นี่แน่ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ อย่ายิงโดนเด็ดขาดนะครับถ้ายิงโดนสักตัวหนึ่งไอเฮียแม่งมาเป็นแสน เสียงมันเหมือนอะไรอยู่ไกลๆพ่ออีกแล้ว กูไม่ได้เรียกมึงมาเลยอีสัตว์ออกไป โอ้โอ้วิ่งตามมายังโอ้พ่อตกใจเชี่ย ไอ้สัตว์หัวแตกปะ เดี๋ยววิ่งไม่ทันนึกว่าวิ่งช้าตัวใหญ่โอ้ มาแล้วเหรอแต่ว่าอยู่ไหนวะไอ้กูรู้นะใครทำกูเมื่อกี้ อันเนี้ย จะตุ๋ยหลังกูอีกแล้วเจ๊เอ๋ โอเคครับเจ๊มันมาแล้วนะครับเจ๊เอ๋เรียบร้อยนะครับ โอ้ย ชมเต็บนะครับผมมายังจ๊ะ เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋นี่ครับมาเต็บ นี่ทืบทืบ โชคดีครับเจ้าขุนเราไม่มีวันหมดนะครับโอ้โหพ่อเหรอ กูยอมตายก็ได้อีสักได้เล่นใหม่ อ๋ออย่าละในกะเย้ โอเคครับผม เล่นใหม่นะครับ <laughs> ขอเล่นใหม่นะครับเมื่อกี้ครับเกาะกูหมดแล้วนะครับพี่เกียรติหาเกาะใหม่นะมาแล้วครับอียักษ์นะครับ นี่ทำดีๆเพื่อเสือนะครับอีไฟ มีมาพ่องเหรอโอเคครับเราก็ใหม่แล้วนะครับ โอ้เย่เฮ้ยเฮล เฮ้ยเฮียตกใจไปไอ้เหี้ยโอ้โหปะลุ่งปะดุ้งปะดุ้งไอ้สัส ตกใจหมด ผมเล่นขนลุกเลยเหี้ยตกใจโอ้ ของเสียงมาก็ไม่ว่านะเว้ยแต่ตัวมานี่ตกใจชิบหาย เฮลโฟนะครับ อีสัตว์มาแล้วครับอีสัตว์อ้วนนะครับ ไอ้ที่นี่ไม่แดงในเจ๊กีฟแน่เลยครับผลเลยเป็นอย่างนั้นนะครับ มากี่ตัวนะอีไฟอาปากกับพ่องเหรอเป็นปากไอ้เหี้ย ไม่แล้วนะครับมาเป็นครอบครัวนะครับเอาละไปตายเป็นเพื่อนพ่อมึงแล้วกัน โอ้เหี้ยเยอะเลยนะครับกูยิงทีนึงนี่ตายห่าแน่นะฮะเราอย่าไปกลัวนะครับ โอ้เอ้ยเสียงอ๋อเฟวิ่งเอ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยเชี่ยมีคนเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยหายไปไหนอะ เอ้าเหี้ยหายเอ้าไอ้สัตว์เหนื่อยวะนะไอ้คนอยู่ไหนเอ้าไอ้พ่อหักคอแม่งเลยนะครับ ฮะ shotgun yeah shotgun yeah I have ไอ้เหี้ยกูลืม ไอ้สัตว์ มึงมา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 กันเป็นฝูงเลยอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดตุ๊ดอีตุ๊ดไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์ อีตุ๊ดเหรออีตุ๊ดเหรอทำกูเหรอทำกูเหรอ มามึงมานี่เลยมึงนี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยสัตว์สัตว์ อีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดปากเหย็นไอ้สัตว์อีตาเดียวอีกูด่าไม่ออกแล้วไอ้สัตว์เสียวโอ้มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอใครนั้นมึงใครนั้นมึง มาไอ้เหี้ยว่าวแดกนี่เนี่ยหักปากแม่งเลยไป อ๋อลูกตานะครับผมโอ้โหเอาไปต้มแดกกินคงได้หลายจานนะครับ โอ้เหี้ยโคตรตกใจเลยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้เอานี้จะน่ากลัวขนาดนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า เราคงจะไม่เล่นกันนะครับเอานี่ครับกูก็กลัวนะครับว่าผิดแล้วเอ้ยเชี่ยตัวเหี้ยนี่แน่หักหน้าไอ้สัตว์ แกเป็นหมาฟ้ามึงอ่ะเอาดังไปเอาดังออกไปเอาดังออกไปนะครับ ไอ้มัมไอ้มัมไอ้มัม โอ้ยไอ้มัมไอ้มัมโอเคนะครับ โอ้ย จะปีนขึ้นมาทำไม มึงจะปีนขึ้นมาทำไม หักดังไฟ เสียงมันน่ากลัวมากนะครับคุณหนีก่อนดีกว่าครับ เฮ้ยเฮลอาร์โมเย้หักหน้าอีกแล้วนะครับดังหักไฟ เฮ้ยเสียงอ้อ ไฮพ่อดิ โอ้เฮียไปฝูงเลยไฮเชี่ยเอ้ยโอ้เฮียอะไรวะ รู้ผลหมดนะครับใช้ปืนฟันไหนนะนี่กูดูสภาพนี้เขาเรียกว่าเจ๋งพอนะครับ โอ้ยจะตายห่าแล้ว ตัวเฮียอะไรวะ มันเราต้องยิงมนุษย์ต่างดาวนะครับไอ้พวกเฮียนี่เป็นมนุษย์ต่างแปลงจากมนุษย์ต่างดาวนะครับ โอ้ยมืดไอ้สัตว์ ไปปิดไฟ นี่ กูล็อกกูช่วยกูฟู่แล้วกูล็อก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 พ่อเหอะ โอ้เย่ตายแล้วจัด ลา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  อ้าวไอ้เฮียลูกกระสุนหมดนี่แน่ นี่แน่เย่ โอ้ว่าโอ้ว่าจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋หายพ่องไป นี่แน่ เรียบร้อยนะครับอ๋อ หายอีกแล้วหายอีกแล้วหายกันจังหายกันจังท้าทายอย่างงี้อ้าวไอ้เหี้ยอีกตัวของอีกตัวทะลึ่งที่สุดทะลึ่ง ไอ้ตัวทะลึ่งจังไร หายอีกแล้วนะครับกูไม่หาใครกับมึงไอ้สัตว์ โม I have the ammo เอ้ยแย่ แย่แย่ แย่แย่ไอ้เหี้ยว่าวแย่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  เราไปเล่นมุมมอง FPS กันบ้างนะครับแย่ หายอีกแล้วอีเหี้ยตกใจหมด อีไฟ จะเอ๋โอ้พ่อเหอะ แม่งหลบยากเลยนี่หว่า นะครับเป็นพ่อแม่ลูกนะครับพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายแล้วก็เมียมันนะครับแม่งเอากันเองนะครับเป็นเกย์นะครับหรือปัด 2,000นะครับกูมาแล้วกูล็อกครับ นี่เลยกูล็อกตายห่าปะ โอ้กูล็อกไม่โดนแล้วเอาแบบเหมือนเดิมดีกว่ากูได้มองเห็นนะครับ ยิงโดนได้ไงวะเชี่ย ยิงโดนกูโปอ่ะมึงโปอ่ะจังไรเหรอจังไรเหรอโอ้โหตัดโอ้มึงโปโอ้แจ้ง GM นี่กูวิ่งมาแล้วกูล็อก อ้าวไอ้เชี่ยลงหมดบุญหมด โอ้ยบุญหมดบุญหมดโอ้ใครก็ได้มาปั๊มบุญกับกูไอ้เหี้ยตัวเหี้ยหนาวเนี่ยโอ้ยนี่ลูกปืนก็หนีแมลงนะครับ กูกลับมาแล้วนะครับ อีสัตว์อีสัตว์ อีสัตว์อีสัตว์ยิงพวกเดียวกันในไฟ ปะ ไอตัว แม่นครับแม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่นครับนี่ครับนี่เอ้ยดูครับดูสเต็ปดูนะครับโอ้ไม่โดนกูหรอกไฟโอ้โหโดนกูแล้ว จะมาเทียบกับท่านนุกนะครับ โอ้ตีนใครวะเนี่ยยาลาเนกา ยาลาเนกายาลาเนกา เป็นรูปปั้นอาเบะนะครับแต่ว่ามันตัดหัวออกไปครับมันอุบาทตานะครับ เฮ้ยเชลส์เย่ลูกกระสุนเฮ้ยหายพ่ออีกแล้วเหรอ หายผมไม่ได้ทักหายเลยผมทักตั้งสีตั้งสีตั้งสีภาษาใต้เออบัดดีบัดดีไฟ ภาษาไทยมึงพูดเป็นไหมโอ้ยสุด จะหลุดแล้วครับขออภัยนะครับ ไปละอีหนังหน้าไฟเอ้ย อีหน้าแดง กูเองนี่ว่าไอ้เหี้ย อาโมอาโมโอไฮอีกแล้วนะครับกูหลบตูดแล้วกันนะครับ ไฮเหรอไฮเหรอ โอ้ย the hell yeah yeah ว้า ว้าเอ้ยเหี้ยลงหมด hell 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 oh ammo and health yeah 5 5 5 yeah ลูกผลหมดนะครับโอ้นี่ hell หายโหโคตรหายเลยเหี้ยไปไกล ยิงแม่งเลยครับโออาหมอแย่อาหมออาหมออาหมอ นี่แหละโอเคครับ โอ้ยควันพุ่งนะครับควันพุ่งนะครับ ภาษาไทยไฮอีกแล้ว เกลียดคำว่าไฮชิบหายไฮเหรอไม่ไฮกับมึงหรอก นี่แหละอีตูดไปกัน นี่นะ นี่นะอีกหนึ่งนัดเอ้ย ตายห่าแล้วนะครับโอ้โหยาละไนก่อนยาละไนก่อนยาละไนก่อนอ้ออ้ออ้อยาละไนก่อน นะครับแล้วก็ฟื้นพลังกับยาลานิก้าเรียบร้อยนะครับอาโมอาโมเย่เย่เย่อาโมเอ้ยเฮลเฮลฟูอาโม เรียบร้อยนะครับ โอเคขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้ย นี่มันแทงทางแห่งแสงสว่าง กูตกลงมายาฮู ต้องมีอะไรมาแน่ๆเลย ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย นี่ โอ้ยพ่อมึงเชี่ยตัวอะไรวะ โอ้ยเหี้ยเนี่ยโอ้ไอ้สัตว์โคตรล็อกไอ้เพลง ล็อกโอ้ฟักครับฟักถึงกับด่ากันเลยนะเอายอดเลยนะ นี่ กูล็อก โอ้ยเหี้ยโอ้ยปืนเหี้ยอะไรวะ นะสองตายแล้วจะตายแล้ว นะหลบครับหลบไม่ยิงกูได้หรอกครับ โอ้ยเหี้ยยิงจ่อจากไรอ่ะ แล้วหลบครับหลบครับ มากูล็อก นี่เนี่ยโอ้โหไม่ฟาดทีนึงจะตาย โอเคครับจะตายห่าแล้วครับ กูล็อกเรียบร้อยครับโดนเหยียบตายห่าเลยนะครับ สัตว์เอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ครับกูล็อกครับนี่กูล็อกนะฮะ กูรอมึงอยู่เร็วๆรอมึงอยู่เร็วๆปีนมาเลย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 อ้าวทับกูเหี้ยทับกูอีกจงไรเอ้ย จังไรเหรอ ว่าไอ้ปลายครับ ทุบไข่อ๋อไข่นึกก็พุทธนะครับ เราจะเล่นช้างน้อยมันนะครับโอ้ดูครับรถอย่างเยอะครับแต่ว่ากูจะตายแล้วครับ โอ้ย โอ้ โนทุบไข่เอ้ อีไฟครับ เอ้ยเหี้ยตายนะครับ พ่องผีเหี้ยยิงเป็นคนวะ อีจังไรเอ้ยมา เอาใช้ อีลูกฟองกับอีจากไอ้หายนะครับ มึงมาเข้มงอนเกิลนี่เนี่ย นี่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ลดไอ้สัตว์ มากูมาแล้วยิงหัวแม่งเลย ว้าว นี่นะจัดไว้ไอ้หนู นี่นะ โอ้เชิดโอ้ยหลบไม่ทันนี่สัตว์นี่นะ โอ้ยหลบนี่หน่อยวะ หลบครับหลบมุมเสาเลยหลบมุมเสานะครับ ได้เอ๋ หลอยครับหลอยครับชาวเกียร์เท่านั้นที่ทำได้นะครับไอ้สัตว์แม่งโปเหี้ยหลบแล้วมันยิงกูได้เหี้ยอีโปอีเกียน ยิงกูต้องฟ้องเจมแล้ว โอ้ ยอีเหี้ยโบกระฝุ่นเนี่ยมามึงอะ โบก็โบชักช้างเลยวะ เออ ยิง ยิงโอ้ยเหี้ยจะตายแล้วเฮล โอ้เพลงโคตรล็อกครับผม แน่จะแดกกูเหรอ ฝันไม่เถอะสัตว์ฝันไม่เถอะสัตว์ อามา เย็บ โว้อันแน่ นี่แน่ ลูกฟองลูกฟองลบก่อนลบก่อน อ้าฮ่าแล้วคนฉลาดนะครับ โอ้ยเชี่ยตกใจ นี่นะอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยชิบหายแล้ว เร็วเร็วช้ากันเร็ว ลูกฟอง นี่ปูปูโอ้ย ตีไข่อีไฟครับโดนตีไข่แตกนะครับ กูชนะโอ้ยกูชนะแล้วอีเชี่ยอีตูดเอ้ยตกใจหมดตัวเหี้ยอ้าวเหี้ยโอ้พ่อเลยสัตว์ตกใจทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งโอ้ยเชี่ยทะลึ่งทะลึ่ง เหลือ15ไอสัตว์มันน่าล็อกมากเลยครับ โอ้ผ่านด่านแล้วขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดเล่นต่อไปกูตายแน่นะครับไอ้คัดหน้าจอเลยนะฮะขอโชคดีนะครับบ๊ายบาย good good อะไรวะ goodbye